วันนี้ไปดู SABINA กันต่อนะคะว่าการไปรุกตลาด AEC ของ SABINA นะคะหุ้นตัวนี้เขาเตรียมพร้อมอย่างไร ติดตามได้ในช่วงไต่บันไดเซียนนะคะ แล้วก็วันนี้วันศุกร์แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการลงทุนนะคะ ขอให้โชคดีกับตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้นะคะ ธนวัฒน์และทีมงานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่า AEC เนี่ยเป็นตัวบวก นะครับเพราะว่าไม่มีภาษีขาเข้าทำให้สินค้าที่เราขายให้กับตัวแทนจำหน่ายเราในแต่ละประเทศเนี่ย เขาทำราคาได้ง่าย
ค่ะ
แต่ถ้าในอดีตเนี่ยยังไม่มีอาเซียนเนี่ยเราก็ขายนะครับแต่มันมีกำแพงภาษีซึ่งค่อนข้างทำยากในเรื่องของราคา แล้วก็ถ้าเรารู้ว่าคนที่ซื้อของเราไปขายต่อเนี่ยเขาจำเป็นที่จะต้องไปเสียภาษีให้กับภาครัฐของเขาเนี่ย เราขายเขาแพงก็ไม่ได้เพราะว่าเขาทำราคาไม่ได้เราก็เลยจะได้กำไรที่ต่ำแต่วันนี้เนี่ย มันทำให้เราขายได้ดีกว่าในอดีตมากอย่างในอินเดียในประเทศใน Middle East เนี่ยมีภาษีกำแพงภาษีช่วงที่เราทำเนี่ย 100% นะครับ วันนี้ประมาณ 50% ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดเราขายเขาตัวละ100เนี่ย เขาต้องไปจ่ายเป็น150 50 บาทต้องจ่ายให้รัฐบาลเขา
แล้วถ้าเปิด AEC นี่ก็ไม่เหลือ
AC ก็คือเท่ากัน
ค่ะ
ครับ มันแล้วแต่ category นะครับต้องบอกว่า SABINA เนี่ยไปใน เวียดนามไปในพม่าแล้วก็มาเลเซีย แล้วก็ไปในฟิลิปปินส์ ลาวเขมรก็มีนะครับแต่ว่ามองว่า อินโดนีเซียจริงๆแล้วเป็นประเทศที่ใหญ่แล้วก็เป็นประเทศที่มีประชากรเยอะ เกือบครึ่งหนึ่งของอาเซียนประเทศไทย60กว่าล้านคนทั้งหมดอาเซียนเนี่ย600อินโดนีเซีย300ล้านนะครับก็น่าสนใจที่จะไปอันนี้ผมพูดในหมวดของเรื่องของประชากรแล้วก็กำลังซื้อแล้วก็จริงๆอินโดนีเซียเป็นประเทศที่น่าสนใจเนื่องจากว่าในช่วงของ2ปีให้หลังเนี่ยความมั่นคงของประเทศมีการเมืองนิ่งนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเลขต่างๆของเขา GDP หรือ growth rate ของเขาเนี่ยทุกอย่างดีขึ้นแม้แต่ stock market ก็บูมมากกว่าประเทศอื่นๆในภูมิภาคนี้เนี่ยนะครับแต่ว่าตัว SABINA เองเนี่ยเรายังไม่ได้ไปอินโดนีเซียเนื่องจากว่าเรามองว่าอินโดนีเซียเนี่ยเขาเป็นคู่แข่งเรา ในถ้าเรามองลึกไปในตัวของชุดชั้นในในการผลิตนะครับ ตอนที่เราทำ OEM ให้กับพวกฝรั่งในอดีตเนี่ย อินโดนีเซียเป็นคู่แข่งของเราเพราะนั้นวันนี้เรายังไม่ได้ไปอินโดนีเซียเราไปเกือบหมดยกเว้นอินโดนีเซียก็กำลังจะไปเดือนหน้าแล้วครับ เดือนหน้าก็
กำลังจะไปเดือนหน้าแล้ว
คือไปเจาะไปเปิดตลาดแล้วก็ไปดูไปศึกษาแล้วก็ไปหา distributor ในเดือนหน้าครับ
ค่ะ แต่ว่าฐานการผลิตของ SABINA ยืนยันว่าจะยังเป็นเมืองไทย
ใช่ครับยังอยู่เป็นที่เมืองไทยครับ
ทำไมเราถึงไม่ไป ตั้งโรงงานเหมือนธุรกิจอื่นๆนะคะ
คือเนื่องจากว่าเราใช้ระบบ Lean นะครับแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นระบบยืนเย็บ วันนี้เนี่ยโรงงานทุกโรงงานเนี่ยเรามีที่เหลือประมาณ 30% เพราะว่าเราเอาเก้าอี้ออก นะครับฟังดูเหมือนโหดร้ายจริงๆเราไม่โหดร้ายนะครับยินดีที่จะทำ company visit ก็ได้นะครับก็จะเห็นว่าพนักงานมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นคนที่นั่งเนี่ยเขาอยากจะรีบๆมายืนด้วยซ้ำแต่เรายังไม่ให้เราค่อยๆค่อยๆปรับทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วนนะครับ
ค่ะ
เขาเห็นว่าเพื่อนเขาทำได้มากขึ้นกลับบ้านเร็วขึ้นมีเงินมากขึ้นเขาก็อยากจะปรับตัวเหมือนกันก็คงขยายในอาเซียน อาเซียนเนี่ยเวลาพูดคำว่าอาเซียนไม่ใช่ปีหนึ่งก็ทำเสร็จนะครับคงใช้เวลาเป็น10ปีแล้วก็แต่ละประเทศที่ไปเนี่ยเราไม่ได้ขายของแล้วก็ปล่อยให้ distributor ของเราเนี่ยไปทำงานเองเราต้องบินไปทำงานร่วมกับเขาต้องให้ความรู้แม้กระทั่งคนขายเลยยังต้องไป train เลยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะไปเปิดอย่างในพม่าวันนี้มี15จุดขาย ในเวียดนามมีประมาณ20นะครับสิ้นปีนี้น่าจะถึง30เร็วมากนะครับ เหล่านี้เนี่ย เราส่งคนของเราไปร่วมไปช่วยไปสนับสนุนการขายนะครับมันจะมียุทธศาสตร์มีกลยุทธ์หลายๆอย่างที่จะทำยังไงให้เขาโต อย่างที่เราโตในประเทศไทย